อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีปากีสถานตอนนี้นะคะขวัญก็มาอยู่ที่งาน Thai Festival ที่ centaurusmall islamabad นะคะ งานมีวันที่ ยี่สิบ กับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา และนี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะคะ ที่ขวัญไปขวัญไปวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะคะ และคนไทยก็คือไปกันน้อยมาก เพราะว่าเขามากันวันเสาร์ค่ะทุกคน เดินไปทางไหนก็ชนตะไหล่คนปากีทั้งนั้นเลยค่ะ และคนปากีก็คือมีความตื่นเต้นมาก ขวัญไม่รู้ว่าที่ลาฮอร์เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ที่อิสลามบัดคือคนไปกันเยอะมาก มีแต่คนปากีทั้งนั้นเลยค่ะ และนี่ก็คือแม่รุ้งของเรานะคะ แกะสลักได้สวยมากทุกคนค่ะ เอาจริงๆว่าในงานก็มีขายอาหารไทยขนมไทยคือมีหลายอย่างมาก จริงๆแล้วขวัญก็เดินถ่ายคลิปวิดีโอไม่หมดไม่ทั่วหรอกค่ะ ถ่ายแต่เฉพาะที่อยากจะถ่ายจริงๆนะคะ อยากจะให้คนไทยได้เห็นว่าเออเนี่ยที่ปากีก็มีแบบนี้เช่นกันค่ะ และงานที่จัดขึ้นนะคะ ก็จัดขึ้นโดยสถานทูตไทยในกรุงอิสลามบัด และขวัญก็อยากจะให้มีงานแบบนี้ในทุกๆปีเพื่อให้คนไทยได้มาพบปะพูดคุยกันค่ะ เพราะว่าคนไทยในปากีสถานตอนนี้ก็คือมีเยอะมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในอิสลามบัดนั่นเอง ขนาดว่าอยู่ใกล้ๆกันก็ยังไม่รู้จักกันเลยค่ะ ต้องขอบคุณสถานทูตนะคะ ที่มีงานนี้ขึ้นให้คนไทยได้มาเจอกัน และได้เอาเอกลักษณ์ความเป็นไทยมาอยู่ที่ปากีสถานให้คนปากีได้รู้ว่าเออประเทศไทยมันเป็นแบบนี้นะ และถ้าใครนะคะเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ทักหาขวัญได้นะทุกคนค่ะ เป็นเพื่อนกับทุกคนได้นะคะ ไม่หยิ่งนะคะ แต่ว่าไม่กล้าทักใครก่อนนั่นเองค่ะ และงานที่จัดขึ้นนะคะ เขาไม่ได้จัดงานอย่างเดียวนะทุกคนค่ะ เขามี gift voucher เขามีแจกรางวัลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ถามว่าขวัญได้ไหม ขวัญไม่ได้นะคะ เพราะว่าขวัญไม่ได้รออยู่จนงานจบนั่นเองค่ะ สรุปคือไปยืนอยู่ประมาณ สองชั่วโมงกว่า ขวัญก็กลับแล้วนะคะ เพราะว่าสามีหิวข้าวค่ะทุกคน และบรรยากาศในงานก็คือครึกครื้นมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือแค่หน้าเวที แต่ว่ารอบๆขวัญไม่ได้ถ่ายคลิปไปให้ดูนะทุกคนค่ะ คือมันก็มีคนปากียืนอยู่เต็มเลยนะ แต่คือเราก็ไม่ได้ไปถ่ายเขานะคะ และถามว่าขวัญถ่ายคลิปนี้มาได้ยังไงทุกคน คือเนี่ยขวัญยืนอยู่นะคะ แล้วคนข้างหลังคนปากีนะเขาก็มาเบียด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  คือแบบโอ๊ยกับความที่เขาอยากรู้เขาอยากเห็นนะพี่น้องค่ะว่ามันเป็นงานอีหยังนั่นเองนะคะ เราก็เลยประมาณว่าแบบอ่ะใจดีนะคะ เอาเจ้าอยากเบิ่งเจ้าก็เบิ่งนะคะ ข่อยสิหลีกทางให้นะคะ ก็คือสรุปออกให้เขานะคะ แล้วก็ให้เขาเข้าไปถ่ายคลิปวิดีโอเข้าไปดูนะคะ ก็คือเรานี่แหละน้ำใจคนไทยนะทุกคนค่ะ ก็จักสิไปแหย่เขาเฮ็ดหยังนะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือจะเป็นซุ้มของสถานทูตไทยนะคะ เขาก็จะคงความเอกลักษณ์ของในแต่ละภาคเอามากองไว้ตรงนี้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็กลับกันค่ะทุกคนค่ะ ไปประมาณบ่ายสี่โมงห้าโมงแลงนี่แหละพี่น้องค่ะ กลับออกมาอีกทีก็คือทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มเลยนะคะ แต่ถ้าใครชมคลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีจ้า